สวัสดีค่ะ รับคำท้านะคะ จากพี่กายชัยพงศ์กับใครนะอีกคนนึงคุณต้อมกู
ต้อม
Love Mirage นะคะ น้ำแข็งมา น้ำแข็งมาเดี๋ยวเทเอง น้ำแข็งนะคะ น้ำแข็งเย็นๆนะคะ
คนก่อนคนก่อน
พอแล้ว
คนก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวบอกก่อนว่าท้าใคร ท้านะคะ ขอท้าต่อ3 คน หนึ่งเลยพี่หยงณัฐพงษ์แสงทองภาคอีสานแล้วก็ อีกคนนึงพี่อาร์ตพี่พัฒน์แล้วก็อีกคนนึง พี่โอ ที่ขายประกันนะคะ
อิทธิกร
พี่โออิทธิกร3 คนนี้มารับคำท้าต่อได้เลย พร้อม ต้องมาจริงๆเหรอ <laughs> เอาแล้วนะ1 2 3หนาวมากเลย พอแล้ว